สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องของตัวละครชั้น2นะครับที่จะทำให้นิยายของเรานะครับมีมิติแล้วก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับอย่างแรกก็คือว่า เป็น protagonist นะครับก็ตัวเอกตัวเรื่องของเรานะครับเป็นตัวหลักของเรื่องนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆที่ตามมานะครับตัวละครอื่นๆที่เป็นสีเหลืองนี่ทั้งหมดนะครับ เป็น ตัวละครที่ เรียกว่าเป็นตัวละครชั้น2นะครับหรือว่า secondary character นะครับ ก็ มันจะมีอย่างนี้นะครับแต่โดย ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย antagonist นะครับคือตัวร้ายเนี่ยนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นตัวละครชั้น2นะ ผมก็มองว่ามันเป็นตัวละครประมาณ 1.5 อะไรต่างๆถึงแม้ว่า มันจะไม่เด่นเท่ากับ protagonist นะครับคือตัวหลักของเรื่องเนี่ย แต่ว่ามันก็มีความสำคัญนะครับ เรียกได้ว่าขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้อย่างตัวละครอื่นชั้น2เนี่ย love interest เนี่ยพวกเกี่ยวเรื่องความรักอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรักแบบชู้สาวหรือว่าจะเป็นความรักแบบเพื่อนนะครับ เขาอันนี้สามารถตัดออกได้นะฮะตัดออกได้นะครับมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แบบว่าไอ antagonist เนี่ย มันตัดไม่ได้นะครับมันต้องมีนะครับเนื้อเรื่องมันต้องมีตัวขัดขวางมีอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย ตัวละครเนื้อเรื่องมันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับนะฮะตัวละครอื่นก็คือบางอย่างตัดได้นะครับบางอย่างก็ตัดไม่ได้นะครับฉะนั้นผมจะมองว่าantagonist เนี่ยจะเป็นประมาณ 1.5 นะครับที่เป็นอย่างนั้นแต่คือโดยภาพรวมเขาก็จัดว่าเป็นตัวละครชั้น2นะครับ เป็นลักษณะของ dynamic character นะครับที่จะมี การแปรผันนะฮะไม่เหมือนตัวประกอบที่จะเป็น static นะครับมีชื่อนะครับโผล่มาตายนะครับหรือว่า นะครับร้านขายของนะครับแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็จบนะครับไม่มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคนนั้นเลยนะครับไม่มีอะไรต่างๆนะครับที่ไม่มี back story นะครับไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราใช้งานไม่เยอะนะครับนะไม่ต้องมีความซับซ้อนแต่ทีนี้ตัวละครเหล่านี้นะครับที่จะทำความซับซ้อนให้เกิดขึ้นกับนิยายของเรานะครับเพราะว่าบางคนก็เขียนแบบแค่ตัวหลักนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในมิติของตัวละครชั้น2เนี่ยมัน นึกอะไรนึกไหมนึกออกไหมครับก็คือมันเหมือนแบบ ตัวละครหลักอาจจะเป็นขึ้นโครงเนี่ย แต่พวกตัวละครย่อยๆเนี่ยมันจะเหมือนแบบการสานนะฮะนึกออกไหมเก้าอี้มีแต่โครงก็เฉยๆนะครับ แต่ตัวละคร ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเครื่องจักสานที่ สานต่อจากโครงขึ้นมาเนี่ยโครงเป็นอะไรโครงเป็นตะกร้านะฮะ มันก็สานออกมามันก็กลายเป็นตะกร้าได้นึกออกไหมฮะก็คือส่วนที่เป็นสานนะครับส่วนไอ้ protagonist จะเป็นส่วนที่เป็นโครงนะครับฉะนั้นคือถ้าเกิดเราเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของมันเกี่ยวกับตัวหลักอย่างเดียวนะครับมันก็จะเหมือนเราได้ตะกร้าที่เป็นโครงๆไปนะครับมัน คล้ายๆกับตะกร้าหน้ารถจักรยานนะครับที่เป็นซี่ๆเนี่ย อันนี้มันก็จะไม่มีแบบลายทีๆนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่นะครับความซับซ้อนของแต่ละตัวมันก็จะมีกลไกนะครับมีอะไรของเขานะครับนะที่เรามันมาประสานกันกับเรื่องหลักๆของเรานะครับทำให้นิยายเรามีความซับซ้อนมีความเข้มข้นนะครับมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่เรามาดูนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเราต้องถาม backstory ของไอ้ตัวละครเหล่านี้คืออะไรมันต้องมีนะครับต้องมีให้เพราะว่าอะไร คือมันไม่ได้เกิดมาจากอากาศนะไหมฮะคือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากอากาศ มันต้องเกิดจากพ่อจากแม่นะฮะจากพ่อจากแม่ฉะนั้นคือพ่อแม่เขาก็มีประวัตินะพ่อแม่เขาก็มีพ่อแม่อีกทีหนึ่งในนั้นมีปู่มีย่ามีตามียายคือตัวละครต้องมีที่มานะครับอะไรยังไงนะครับแล้วก็อยู่ดีก็ไม่ใช่แบบ โอเคมันเพิ่งมาโผล่ในฉากนะครับ แต่ว่าไอ้ก่อนที่มันจะโตมาถึงจุดเนี้ย มันยังไงนะครับมันไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงมีเจอเพื่อนไหม นะครับมีอะไรอะ อะไร มีที่มายังไงนะครับโอ้ยมันเก่งนี้เก่งได้ยังไงนะครับมันต้องมีที่มานะครับอย่างเช่นอ่ะพูดง่ายๆนารูโตะนารูโตะ พูดถึงคาคาชิ นะครับตอนแรกมันมาเฮ้ยมันมีเนตรวงแหวนอ่ะ มีอยู่ข้างเดียวนะฮะ เราก็ไม่รู้มันยังไงนะครับสุดท้ายก็คือว่า back story นะครับถึงจุดหนึ่งนะครับโอ้เรื่องดำเนินไปยาวเลยนะครับจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมาถึง back story ที่ คิดว่าอ้าวเฮ้ยคิดว่าเพื่อนตายไปแล้วนะครับก็คือเพื่อนเนี่ย เป็น ในทีมเนี่ยอยู่ในตระกูลอุจิวะซึ่งมีเนตรวงแหวนอยู่นะฮะแต่คือมันไม่สามารถที่จะทำให้มันเปิดขึ้นมาได้สุดท้ายก็คือ โดนหินทับอ่ะโดนหน้าไปครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็เลย เดี๋ยวจะตายแล้วก็คือแบบให้ควักลูกตาไปนะครับเอาเนตรวงแหวนของตัวเองไปข้างหนึ่งนะครับนะเพื่อที่ว่ามันจะได้อยู่รอดอะไรต่างๆมันก็เลยเอามานะครับเนตรวงแหวนมาดังนั้นคือนี่คือที่มาของเนตรวงแหวนของคาคาชินะฮะ แล้วก็ความเก่งกาจอะไรต่างๆมันก็จะมีในเรื่องราวว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากการใช้เนตรวงแหวนนี่แหละนะมีทำได้หลายอย่างนะครับนั่นก็คือเป็นท่าไม้ตายของเขาที่จะใช้อะไรต่างๆอันนี้คือมี back story นะครับนะฮะตัวละครพวกนี้นะฮะมันไม่ใช่ตัวเอกนะครับตัวเอกของเรื่องก็คือนารูโตะใช่ไหมครับอันนี้ก็คือแบบตัวรอง นะครับตัวรอง secondary character มันก็จะมีหลากหลายหน้าที่นะครับทีนี้ก็คือ box back back ไม่ใช่ box นะฮะ back story นะครับคืออะไรนะครับถึงแม้ว่าเฮ้ยคือแบบ โดนเกิดมาแบบไม่มีพ่อมีแม่นะครับสมมุติเกิดมาในหลอดทดลองใครทดลองอะไรยังไงคือมันต้องมีประวัติของเขาอ่ะใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าเราจะเขียน ลงไปให้ผู้อ่านรู้หรือเปล่านะฮะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่คือมันต้องมีนะฮะมันต้องมีนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพระเจ้าสร้างมานะฮะ ก็ต้องรู้ว่าพระเจ้าองค์นั้นคือใครอะไรต่างๆคือ เนี่ยฮะคือ backstory มันจะทำให้ มันมีมิตินะครับการเชื่อมโยงนะฮะเป็นเหมือนโมเลกุลที่ผมพูดไปนะครับมันจะมีมิติการเชื่อมโยงเพราะว่า มันไม่ได้อยู่แบบ อะไรยังไงมานะ ใช่ไหมฮะคือสมมติว่าเฮ้ยบางทีมันเกิดจากพลังงานอะไรบางอย่าง นะครับระยะเวลาการเวลาผ่านไปมันทำให้เกิดสปิริตนะฮะก็คือเกิดเป็นเหมือนจิตวิญญาณอะไรขึ้นมานะครับจากพลังงานที่อยู่แถวนี้ อะไรเงี้ยคือมันต้องมีที่มานะครับมันต้องมีที่มา ต่อไปนะครับเราก็ถามว่า relationship นะ to the main character นะครับ ก็ เหมือนแผนภาพที่ผมทำในครั้งแรกนะให้ดูนะฮะก็คือเราก็ทำเป็นแบบเป็น mind map มาว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะครับไอตัวนี้มันเป็นอะไรอ่ะไอตัวนี้มันเป็น antagonist นะครับเป็นตัวร้ายไอตัวร้ายก็มี sidekick sidekick คืออะไรนะฮะกระโดดเตะอะไรใช่ไหม sidekick คือเป็นพวก support นะครับหมายถึงว่า อาจจะเป็นลูกน้องอะไรต่างๆนะครับที่คอย support นะไอตัวร้ายเนี่ยอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าเป็นครอบครัวของเขานะครับที่คอย support อยู่อย่างตัวเอกที่ผมเขียนไว้ก็คือมี little sister นะครับก็คือน้องสาวนะครับมีน้องสาวเป็นคน support หมายถึงว่าเฮ้ย ทำให้เขาต้องกล้านะครับเขาต้องแบบยืนหยัดต่อสู้อะไรนะครับปกป้องน้องสาวเป็นกำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับ sidekick นะฮะ supporting ตรงนั้นนะฮะก็คือ relationship นะครับ เราก็ทำเป็น mind map ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับตัวละครแต่ละตัวนะครับที่เป็นตัวละครชั้นสองเนี่ย นะต่อไปนะครับ ถามว่า ไอตัวละครเนี้ยนะ มัน reflect นะครับ main character ไหนนะครับคือมันทำให้ เป็นกระจกเนึกไหม เป็นกระจก บางที เราก็ไม่เห็นหรอกว่าตัวเราเป็นยังไงเนี่ย แต่คือเพื่อนอ่ะมันบอกนะครับ หรือว่ามัน อะไรอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้สมมุติว่ามัน จะบอกว่า ตัวละครเราเนี่ย หยาบคาย นะครับตัวละครเราหยาบคายเนี่ย ก็ถามว่าอยู่ดีมันจะพูดคนเดียวไหม เอาก็ได้นะก็เล่นเกมไปด่าไปแต่มัน ก็อาจจะดูแบบ ก็เล่นเกมนะ ทีนี้มันดูการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยกับคนเนี่ย มันก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะหยาบคายไหมนะฮะก็ต้องมีตัวละครอื่นเข้ามาเพื่อให้รู้ว่า อ๋อไอตัวละครนี้มันหยาบคายนะ หรือว่าไอตัวละครเนี้ย มันหื่นนะ main character นะครับนะฮะมันหื่นมันเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอผู้หญิงสวยปุ๊บ เฮ้ย มองละไอ้นี่เจ้าชู้ นะครับไอ้นี่หื่นอะไรประมาณนี้นะฮะก็ หมายถึงว่าไอ้ตัวละครที่ชั้นสองเนี่ยที่เราเอามาเจอนะครับกับ ในฉากเอามาเข้าฉากกับตัวละครเอกของเราเนี่ย มันทำให้เราเห็นอะไรมุมมองอะไรใหม่ๆนะครับในมิติบางอย่างของตัวละครเอกได้ไหมนะฮะลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ flow แล้วก็ line นะครับ ก็ คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับ พอเอามาเข้าฉากกับ ตัวละคร เนี่ย ตัวละครเอกของเราเนี่ยเรามันเห็นข้อบกพร่องไหมนะครับของตัวเอกเนี่ยหรือว่า line ก็คือสิ่งที่เขาเชื่อผิดๆนะครับ ความเชื่อผิดๆนะลักษณะนี้จะมี เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า foil นะครับ foil character นะครับก็คือ เอาตัวที่มี trait ที่ contrast กันนะเข้ามาเพื่อจะทำให้ ความไอ้ตัวนี้มันเด่นชัดขึ้นเช่น ไอ้ตัวเอกเราเนี่ยมันขี้เกียจมากเลย ดังนั้นเขาก็เอาไอ้ตัวละครที่เป็นเพื่อนสนิทอะให้มันโคตรขยันเลย นะครับฉะนั้นพอมันมาเจอกันเนี่ย มันจะ contrast กันนะมัน contrast พอมัน contrast เนี่ย นะครับก็คือมันดูแบบขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยมันก็จะทำให้ ไอ้ flow เนี่ยนะครับของตัวเอกที่เป็นเรื่องของการขี้เกียจเนี่ยมันเด่นชัดขึ้นมานะครับมันเด่นชัดขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของใช้ foil character นะครับนะฮะก็คือสร้างตัวละครที่มี trait นะครับที่ตรงข้าม กับตัวเอกนะครับเอามาแบบมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นมานะครับแล้วก็เอ๊ะความเชื่อผิดตรงนี้คืออะไรนะครับก็แล้วแต่นะครับหลายเรื่อง อย่างเช่น คนฮินดูนะฮะที่อินเดียเนี่ยแต่ก่อนก็ เขามีความเชื่อว่าการที่เอาขี้เถ้านะครับมาถูมือนะครับแล้วมือขาวสะอาดแล้วเนี่ย เขาก็มองว่าสะอาดแล้ว นะสะอาดแล้วในสมัยก่อนนะครับประมาณ30 ปีแล้วเนี่ยนะ30 40 ปีละ โดยประมาณนี้นะ30 กว่าปีนะ ก็ถามว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับจากความเชื่อผิดๆนั้น โรคระบาดครับ เพราะว่าเชื้อโรคทั้งนั้นน่ะใช่ไหม เชื้อโรคทั้งนั้นแต่ก่อนสมัยก่อนจะมีสบู่ไลฟ์บอยนะครับ หลายๆคนจะไม่เคยได้ยินนะครับเกิดไม่ทันไลฟ์บอยนะครับแต่ก่อนจะมี2ยี่ห้อดังๆนะครับนกแก้วไลฟ์บอยนะครับนะฮะ ข้อดีของนกแก้วก็คือเวลาไปอาบน้ำใน แม่น้ำนะครับ ร่วงลงไปนะฮะ งมดำลงไปงมนะครับก้อนเท่าเดิมนะครับ นกแก้วแข็งมากครับปาหัวหมาตายได้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดไลท์บอยนะครับ <laughs> ทำจมเข้าไปนะครับล่วงเข้าไป ในคลองอะไรต่างๆนะครับ ลงงมเข้าไปนะครับละลายไปครึ่งนะฮะเละเลยครับเหลวเปลวมากนะครับละลายง่ายมากนะครับไลท์บอย อันเนี้ย แล้วทีเนี้ยไลท์บอยเนี่ยเขาไปทำธุรกิจนะครับ ในอินเดีย โดย คุยกับกระทรวงสาธารณสุขนะว่าจะ มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้สบู่คือเขาก็ไม่ได้โฆษณา ของเขาหรอกแต่คือไอ้ตัวอย่างที่เขาให้ดูอ่ะมันเป็นซองมันเป็นสบู่ของไลท์บอยแล้วคือไอ้ที่ทดสอบก็คือสบู่ของไลท์บอยก็ไปทำยังไงนะครับก็ไปนะครับคุณคิดว่า ไอ้การเอาขี้เถ้าถูมือจนขาวแล้วเนี่ยมือสะอาดแล้วใช่ไหม มาส่องกล้องดูไอ้ที่เหมือนที่เราเห็นโฆษณา ทางทีวีนะครับที่มันสแกนอ่ะวืดวืดวืดแล้วมันจะเห็นตัวแบบเชื้อโรคอ่ะนะฮะมันตึ๊ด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 เป็นจุดแดงๆตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะอันนี้มันก็ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือสีแดงๆเนี่ยคือเชื้อโรคนะ แล้วทีนี้ก็ให้ไปล้างมือด้วยสบู่นะครับล้าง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 เสร็จเอามาส่องใหม่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเฮ้ยมันลดลงนะครับอันนี้คือทำให้เขาเห็น อ๋อ คนมันก็จำนะฮะมันต้องใช้ ไอ้ก้อนขาวๆอย่างนี้นะไอ้ยี่ห้อนี้นะ มันถึงจะทำให้ตรงนี้ลดลงอันเนี้ยลักษณะนี้นะครับนั้นไลท์บอยก็เลยไปขายที่อินเดียนะฮะแล้วก็ร่ำรวยเลยนะครับเพราะว่าคนอินเดียเนี่ยประชากรเยอะเป็นอันดับ2โลกนะครับนะก็เมินประเทศไทยไปเรียบร้อยนะครับเขาก็หายไปตรงนั้นนะฮะไปขายที่อินเดียแล้วไปรวยแล้วตรงนั้นนะฮะก็คือมันก็ติดตลาดไปแล้วไงเพราะเขาเป็นเจ้าแรกที่เอาสบู่เข้าไปนะครับเป็นที่รู้จักนะฮะก็คือเปลี่ยนแปลงความคิดอะใช่ไหมฮะวิธีการเปลี่ยนแปลงความคิดตรงนั้นฉะนั้นเหมือนกันนะครับไอ้ตัวเนี่ยตัวละครเนี้ย ที่เข้ามาเนี่ย มันจะ ทำให้เขาเห็นความเชื่อผิดๆของตัวละครเอกเราได้ไหมนะครับความเชื่อผิดๆเป็นอะไรยังไงเราก็ไปคิดเอาแล้วครับนะครับแล้วก็ไปดูด้วยว่ามันจะทำให้แสดงออกมาได้ไหมว่าอ๋อไอตัวละครเอกเรานี่มีความเชื่อผิดๆในเรื่องนี้นะครับนะพูดไปก็ไม่ฟังอะไรประมาณนั้นมัน ต่อไปนะครับก็ เกี่ยวข้องกับธีมยังไงนะ ก็ต้องดูนะครับอย่างนี้ผมบอกอ่านในคลิปก่อนก็บอกไปนะครับ ที่ผมพูดง่ายๆธีม นะครับธีมมันเป็นแบบธีมเป็นกรอบก็เหมือนเป็นท่อนะครับนะเป็นท่อ PVC ที่มันไม่ให้น้ำไหลกระชอกออกไปทางนอกนะครับวิ่งไปตามท่อตามเส้นทาง ส่วนธีมที่เป็นสาระคือเป็นแก่นนะครับคล้ายๆแบบว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเนี่ยครับแล้วก็ คำสอนแล้วก็ไอสิ่งที่เรียนรู้นั่นแหละนั่นคือแก่นของเรื่องอันนี้คือธีมมันเป็นสาระที่ผมพูดถึงนะครับก็เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นนะครับที่ลูกชิ้นมันกระจัดกระจายนะครับก็มีแก่นกลางนะครับเป็นไม้เสียบลูกชิ้นทำให้มันตรงได้แล้วทีเนี้ย ธีมเรากำหนดไว้แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วไอ้ตัว ละครชั้นสองเนี่ย มันเกี่ยวในธีมไหม คือมันอยู่ในกรอบ ของท่อ PVC ไหม มันสามารถที่จะ สอดคล้องกับไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นไหมอันนี้ก็ไปดูครับ เป้าหมายของตัวละครคืออะไรนะครับนะ คือเป้าหมายของตัวละครมันก็จะมีสเปะสปะอะไรของเขานะครับซึ่ง มันก็จะทำให้เรื่องราวมีความซับซ้อนนะครับเพราะว่าเป้าหมายมันไม่ได้เหมือนตัวละครหลักที่จะเป็นเป้าหมายของเรื่องของเรานะฮะที่เรื่องมันต้องเดินไปว่ามันจะจบอะไรยังไงนะครับคือการจบนะฮะก็คือมันตรงจุดไคลแม็กซ์นะครับตัดสินว่า แพ้หรือชนะนะครับ สำเร็จหรือล้มเหลวนะครับก็เป็นตัวนั้นนะคือเข้มข้นไปเรื่อยจนถึงจุดนั้น แต่ไอตัวเนี้ยไอพวกเนี้ยมันไม่มีไคลแม็กซ์อะไรของเขานะครับมันก็จะมีเรื่องราวนะครับว่าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเขานะครับเช่นถ้าเปิดเป็นมือ ล่าสังหารนะครับ Assassin นี่ก็ ต้องสังหารเป้าหมายให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป้าหมายไม่ตายตัวเองคือต้องตายแทนนะครับอันนี้ก็คือเป็นนะฮะเป้าหมายของตัวละครชั้น2เนี่ยอะไรนะฮะคิดมา ต่อไปนะครับก็ คือไอตัวละคร ตัวหลักเนี่ย มันมาขัดขวางนะฮะหมายถึงว่าไอตัวละครหลักเนี่ยมัน มาขัดแข้งขัดขาหรือว่ามันมาขวางทาง เป้าหมายของตัวละครชั้น2ยังไงนะฮะ ก็ อย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะยังไงต่อนะครับแล้วก็ พอมันขวางทางแล้วยังไง นะครับอย่างเช่นแบบ เป็นคนหนึ่ง ส่ง มือสังหารนะครับ ไปลอบสังหาร ไอ้คู่แข่งทางธุรกิจเนี่ย นะฮะ ขี่รถม้าอยู่นะฮะเอ้ยไม่ใช่เขานั่งในรถม้ามากับลูกสาวเงี้ยก็ไปทำธุรกิจ พวกค้าขายอะไรต่างๆก็ส่ง assassin ไปนะครับมาจะไปสังหารในที่นี้ตัวเอกก็ไปช่วยไว้นะครับ ด้วยความที่อะไรนะ เป็นคนดีนะครับเดินผ่านไปพอดีนะครับก็ทำให้ ไอ้ตัวละครหลักของเราเนี่ยไป ขัดขวางนะครับเป้าหมายของ ไอ้พวก อะไรนะไอ้พวก assassin นะครับพวกมือสังหาร แล้วก็ไปขัดขวางเป้าหมายในช่วงนั้นนะครับของ ไอ้พ่อค้าอีกเจ้าหนึ่งด้วยนะฮะฉะนั้นมันก็เลยแบบ สร้างศัตรูขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสที่ว่าเขาจะมาเล่นงานไอ้ห่านี้ด้วยนะฮะ <laughs> ก็เตรียมรับมือให้ดีอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ดูว่าคือไปขัดผลประโยชน์เขายังไงเอาง่ายๆนะครับไปขัดผลประโยชน์เขายังไงนะครับไปขัดขวาง เป้าหมายของเขายังไงอะไรต่างๆนะครับก็ไปดูนะครับนะฉะนั้นพอมันไปขัดขวางเสร็จปัญหาก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ปัญหาเหล่านั้นแหละ นะครับมันก็จะตามมานะฮะย้อนกลับมาทำให้ตัวละครเราปวดหัวนะครับก็ต้องมีหาทางแก้ไขกันไปนะครับอันนี้มันก็คือมันก็จะซับซ้อนขึ้นมานะครับเกิดจากที่ ไปแหวกทางหาเสี้ยหรืออะไรต่างๆนะครับนะหรือไปขวางทางโจร นะขวางทางเจริญของใครนะครับก็จะโดนนะฮะ อย่างสุดท้ายนะครับว่าตัวละครหลักเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครนี้นะฮะ นะตัวละครนี้ เช่นบางทีเรา ใครที่แบบโอ้โหประสบ อุบัติเหตุอะไรต่างๆ นะครับ ตกเรืออะไรต่างก็ว่าไป พอไอตัวเอกมันรู้เนี่ย มันก็ได้ข้อคิดนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับโอ้อย่าไว้ใจใครนะอย่านั่นนู่นนี่นะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอะไรต่างๆถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าลงเรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ ทีนี้มันก็ต้องมีได้เรียนรู้อะไรหรือว่าคือบางทีเรียนรู้จาก สิ่งที่ไอตัวละครเหล่านั้นประสบนะครับนะตัวละครเหล่านั้นประสบเช่นแบบ ไอตัวละครหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งนะครับแบบพ่อก็พยายามจะ ทำงานหนักอะไรต่างๆเพื่อให้ลูกเมียได้อยู่ดีกินดีนะครับสุดท้ายก็คือ นะลูกเมียก็บอกพอแล้วนะมาอยู่แบบไม่มีเวลามาอยู่กับครอบครัวเลยบอกเอ้ยไม่เป็นไรได้เลื่อนขั้นเนี่ยเรากำลังเดี๋ยวเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยว จะลาออกมาแบบมาอยู่ด้วยกันแล้วปรากฏว่าตายก่อนนะครับตายก่อน ก็เลยเป็นสิ่งที่ตัวละครหลักก็ไปรู้เรื่องราวตรงนี้ก็คือแบบอ๋อ ฉะนั้นเราควร รักษาโอกาสนะครับที่จะอยู่กับครอบครัวไว้อะไรต่างๆเนี่ยคนที่เรารักนะครับคืออย่าไปทำงานอะไรมากมายนะครับเพราะว่าการทำงานก็เพื่อให้เรามีชีวิตนะครับเรามีชีวิตเราก็เพื่อให้มีความสุขนะหรือว่าสร้างบุญกุศลอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เป้าหมายของตัวละครอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้นะครับนะโดยประสบการณ์ของตัวละครนั้นๆหรือว่า จะเป็นตัวลักษณะที่เป็น mentor นะครับเป็นอาจารย์อะไรต่างๆที่สอนนะครับถ่ายทอด ความรู้วิทยายุทธหรือว่าข้อคิด อะไรต่างๆนะครับโดยตรงนะครับทำให้ตัวละครเราเติบโตขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ตัวละครชั้น2นะครับที่จะทำให้นิยายของเรานะครับมีความซับซ้อนเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ